สวัสดีครับผม หลังจากออกมาส่งของครับผม ส่งของเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ผู้สาวนัดไปหาพี่น้อง เดี๋ยวสิไปหาสาวก่อน ส่งของเสร็จผู้สาวบอกให้ไปหาอยู่ปั๊มแก๊สเพิ่นว่า ว่าสิบ่ไปหรอกครับผมก็เลย ต้องได้ไปครับผม ไม่อยากขัดใจเขานะ พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวแวะไปหาเขาจะข้าวก่อน โอเคครับ บอกให้ไปหาเนี่ย โอ้ รถกระวืนวันวืนวันออกจากโรงงานเขาบ่ได้ แม่แห้งไป รถหลายแฮงครับผม <laughs> มันเนี่ย เหยียบแผ่นเหล็ก ฝาท่อ รอเบิงเด้อพี่น้องเอ้ย ผู้สาวหน้าตาเป็นยังไงนัดไปหานี่ รถกระติดบัดในซอยบัดนี้โอ้ เพิ่นว่าเพิ่นรออยู่ปั๊มแก๊สเด้อเพิ่นว่าฟ้าวมาเพิ่นว่า สิให้อิหยังเพิ่นว่า สิให้หยังเนาะ สิเด้อเกิดมาหน้าตาดีลำบากใจ สาวหลาย เกิดชวดสวดอยู่ผู้สาวก็ได้ <laughs> รอรุ่นรอรุ่น ผู้ใดบ่เคยเห็นหน้าผู้สาว โอ้ย คือติดแท้ละรถก็ได้ คือเด็กน้อยว่าท่านเลิกเรียนนะเลิกแล้วโอ้เด็กน้อยเลิกเรียนแล้วครับช่วง ช่วงเด็กน้อยเลิกเรียนพอดีรถเลยติด อืม ไปฮอดง่ายบ่แม่นเขาลักหนีจากผมแล้วบ่บัดนี้ ซอยนี่ซอยน้อยๆนี่รถก็หลายครับ บ่มีเจ้าหน้าที่มาคอยเบิ่งให้เด้ เด็กน้อยเลิกเรียนล่ะกับพ่อแม่ มอเตอร์ไซค์ก็มาจอดอยู่หม้องทางรถสิเลี้ยว โอ้ยน้องอะไรสิชนกัน ต่างคนต่างหม่น เร่งด่วนเร่งด่วนครับผม ผู้สาวสิหนีก่อน รถก็หลาย พ่อใหญ่นี่ก็มาขี่อยู่ขวางทางอยู่บัดนี้ คนหนึ่งแฮ่งฟ้าว โอ้ ตาย ไอ้เจ้าก็คือบ่ฟ้าวบิดฟ้าวไปรับเอาผู้โดยสารพุ่นน่ะเด็กน้อยกำลังเลิกเรียนแหม เออผมบ่เห็นบ่เขาแซงไปล่ะจะไม่ขี่อยู่นี่จะว่าสิได้ ผู้โดยสารนำเขาง่าย โอ้ตายตายตาย ใกล้ฮอดแล้วครับผมใกล้ฮอดแล้ว ใกล้ถึงแล้วครับ ใกล้ถึงหม่องจุดนัดหมายแล้ว เลี้ยวซ้ายไปนี่ก็แม่นล่ะครับผม เส้นนี้เขากำลังวางท่อ ใกล้สิถึงแล้ว เป็นจั่งใดน้อหน้าตาผู้สาวนัดมาหา หรือว่าสิโดนหลอกบ่จักพี่น้องเอ้ย เนี่ยครับโค้งซ้ายนี่ก็แม่นล่ะ หม้องนัดหมายเรา นะครับเห็นแตะป้ายปั๊มแก๊สเทอเลอร์อยู่ มีปั๊มเดียวนี่ตัวปั๊มแก๊สก็ได้เนาะ นะครับพี่น้องเดี๋ยวผมสิเลี้ยวเข้าไป เนี่ยเนี่ยปั๊มแก๊สอยู่นี่นี่ซ้ายมือนี่ครับ ใส่ล่ะ คือว่าเห็นคนบัด ลี่อยู่ใส่โอ้ยเห็นแตะหมาอีเดีย กับเด็กเติมเกียร ตายตายตาย สรุปแล้วไม่เห็นครับผมไม่เห็นผู้สาวดอกพี่น้องเลย สรุปแล้ว ผมมาเติมแก๊สครับผมไม่มีดอกผู้สาวมานัดมาเนิด <laughs> ผมแวะมาเติมแก๊สเด้อ คลิปนี้ก็บ่มีอย่างหลายครับผม บ๊ายบาย